สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผม เซนเตอร์สุดหล่อนะครับผมกับ เสนนท์นะครับอันนี้ลูกพี่ผมเองนะครับเขามาจากไหน อ๋อโอเคครับเขามาจากวัดสะเกตนะครับผมบ้านเดียวกันกับคุณอ้วนวัดสะเกตนะครับผมซึ่ง เนี่ยวันนี้เราจะมา ชงชาครับอันนี้ชื่อปีเตอร์นะครับผม อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อหมา
อ๋อชื่อหมานะครับ อันนี้ชื่อหมานะครับ เดี๋ยวคุณเสนนท์เนี่ยเขาจะรู้ทุกอย่างเลยบนโต๊ะเนี้ย
ประธานไม่เคยมาชาแล้ว
แต่อันนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรครับอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
สับปะรดอ่ะ
สปอร์ตรถ อันนี้คือสปอร์ตรถครับอันนี้คือสปอร์ตรถนะครับแล้วเนี่ย
ถ้วยครับ
อ๋อถ้วยอันนี้คือถ้วยนะครับแล้วอันนี้เรียกว่าอะไรถ้านี้ถ้วยอ่ะ
ชาม
อ๋ออันนี้เรียกชาม ไม่เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกันนะแล้วอันเนี้ย
ตะเกียบ
ตะเกียบ อันนี้คือตะเกียบนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ถ้วย
อ๋อถ้วย ตลกอ่ะอันนี้เสร็จใช่ไหมฮะ เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับอันนี้คือการ ต้มน้ำนะครับ กล้องครับนี่ครับนี่คือการต้มน้ำนะครับผม นี่คือการต้มน้ำไม่ต้องแพ้นั่นที่นั่นแหละโอเคนี่คือการ จะเพิ่งลืม เราต้องไอ้นี่ก่อนนนท์ฟังนะ เราต้องทำใจ แล้วเขาจากไป เดี๋ยวเราต้อง เขี่ยนี่ลงถังก่อนนะฮะเขี่ยลงถังเสร็จแล้วก็หยิบสิ่งนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนนท์
ผงมาม่า
ผงมาม่าเลย เขาเรียกว่าผงมาม่านะครับ อันนี้เรียกว่าผงมาม่าครับแล้วก็เราก็ต้องเทผงมาม่าของเราเข้าไปข้างในนะ
ตอนที่ไปก็เซ็งจริง
ความจริงคือชาอูหลงนะครับแต่มันเรียกผงมาม่านะครับเราต้องเรียกผงมาม่าตามลูกพี่นะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ พอเราเทเสร็จปุ๊บ ต่อไปจะเป็นการ เทอะไร
เทน้ำ
เทเลย โอเคครับพอครับเอาอีกเอาอีกเอาอีก พอครับพอ นี่ครับตอนนี้ก็จะทิ้งไว้3 minutes เย้ เก่งอังกฤษด้วย ซานคนจงใช่ไหมฮะโอเคแล้วก็ จะมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าแล้วนึงนะเรื่องเล่า เฮ้ยแขลงครับ ก็จะมีเรื่องเล่านะครับผมเป็นเรื่อง โอเคครบ3 นาทีครับดูดิ ครบแล้วอ๋อครบแล้วแล้วก็ต่อไปเป็นการรินน้ำหนึ่งนะครับน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วเทลง โอเคเราได้แล้วนะฮะแต่ว่าก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะ ต่อ ไปก็เป็นการรินน้ำสองนะครับผมแล้วก็เราจะรออีก3 นาทีครับ นี่ไปรินไปเลยน้ำสองไปก่อนนะต่อไปเป็นการ รอนะครับรอไปกี่นาที
50 นาที
อ๋อ50 นาทีอันนี้ชื่ออะไรนะ
หมา
อ๋อชื่อหมานี่ชื่ออะไร
กล้วย
กล้วยกล้วยกับหมาเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันนะครับเวลาเขาเจอจุดสงครามเขาจะเต้นใส่กันตึงตึงตึงเล่นให้ดูหน่อยนนท์เล่นยังไง อ๋อเล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้นะ ก็ระหว่างรอชาครับไม่มีอะไรทำนะว่างจัดเลยตอนนี้
ก็
มาอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ทิชชู่
ชู่ เนี่ย
ตะเกียบ
ตะเกียบ ทิชชู่กับตะเกียบนะครับสองอันนี้ก็จะเป็นพี่น้องกันนะครับเวลาตะเกียบว่างตะเกียบก็จะคีบ อะไรนะ
ที่หมา
หมาเลย หมาที่ไม่ใช่เหรอ เราจะล้างเฮ้ยเราลืมนนท์เราลืมล้างถ้วยนนท์ ทำไงดี เราลืมล้างถ้วย
ทำใจ ทำใจครับ
สายวิธียังฮะ
เลยแล้วมั้ง
แล้วก็เทเลยนะ
ลืมล้างถ้วยแล้ว
น้ำสองเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้คนร้อยเอ็ดเนี่ยเขาสามน้ำกันแล้วนะเขาสองน้ำไม่พอนะครับ นี่จะเป็นการเทแล้วต่อไปครับเราต้องล้างถ้วยนะนนท์เพื่อนรักเฮ้ย เราต้องล้างถ้วยนนท์เอา นี่แหละ
เอาแล้ว
เราจะไม่ล้างเองนะครับเราจะให้ลูกพี่เราทำนะครับเพราะว่าลูกน้องทำเยอะแล้วอยากให้ลูกพี่ทำบ้างนะครับ แล้วก็ นนท์ทำล้างถ้วยยังไงโอ้ พูดด้วยพูดกับกล้อง
ไอ้คือล้างถ้วย
ล้างมันสกปรกอ่ะดูน้ำดิ
วันนี้ครับเราจะพามาดู คนแรกครับ
แล้วไป
สจแหลมไหมหลิมครับอดีตนักมวยไทย
สามคนดี
นี่ครับ
สามคนดี
คนต่อไปครับ สออ้วนวัดสักเกตนะครับเขาเป็นอดีตนักมวยเก่านะครับ
พี่พร้อม
แล้วเขาก็ได้แชมป์มานะครับแล้วก็เป็นคู่อริกันสองคนนี้แต่ว่าช่วงนี้เขาดีกันแล้วนะครับผม นี่ครับ
แต่
สอเสือวัดเรียนชนะ44ตัวนะครับ เปลี่ยนเป็น45แล้วใช่ไหมโอเคนี่45ตัวอันนี้คือลูกค้าที่เราต้องรับประทานของเราครับลูกค้าประจำร้านเรา เสร็จยังครับ ต่อไปครับจะเป็นการรินน้ำชา
ให้ใคร ก็ ไป
ไปโอเคไปใครอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยช่างมันช่างมันช่างมัน ช่างมัน ครับแล้วก็ลินเลยนี่มีการลินนะครับเขาเรียกว่าลินหรือเท
ริม
ริม โอเคเรียกว่าริม ผมเชื่อลูกพี่ผมนะลูกพี่ผมเก่งอยู่แล้วผมจะสู้ลูกพี่ผมหรอกเอาจริงนะ
ไอ้
แล้วเดี๋ยวผมจะเสิร์ฟลูกพี่ผมแหละ
แล้วกินไง
นี่มีการเปิดนะครับ มันด่านะมันด่ามันด่า เฮ้ยอันนี้ผิดพลาดครับนิ้วจุ่มเมื่อกี้นี่ นี่สุนทรเฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ได้ชื่อเนเขาชื่อแหลม แหลมไปลืม นี่ อันนี้ก็เป็นพี่ อ้วนวัดสะเกตนะครับ นี่เป็นต่อไปพี่สอเสือเพียงชนะนะครับ
ครับ
นี่เอาแล้วอย่าเพิ่งกินนะครับอย่าเพิ่งกิน เราจะมาดู โฉมหน้าของ ชาวที่จะถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Records นะครับผมคือคุณแหลมไม่ลืม เป็นไงครับ
หอมละมุน
หอมละมุนเลยด้วย ผมเชียร์ ไปคนต่อไปครับ เป็นอะไรแซ่บปะ
เสียบเสียบหลาย
จะกินเลยจ้ากินชา
เสี่ยง
เสียม เป็นไงว่าเสียมรสชาติเสียมเนี่ย